สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS เล่าข่าวการเมือง ดับเครื่องชน น้ำเป็นของปลาฟ้าเป็นของนก เก้าอี้นายกจะเป็นของใคร โปรดอดใจรอลุ้นผลการเลือกตั้งอีก 22 วัน นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ แคนดิเดตนายกพรรคก้าวไกลประกาศว่า ถ้าพรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาล หากมีโอกาสได้กำกับดูแลกระทรวงกลาโหม จะกระโดดใส่ทันที เพราะพรรคก้าวไกลได้ประกาศนโยบายปฏิรูปกองทัพครบวงจร เป้าหมายเพื่อแยกทหารออกจากการเมือง เพื่อให้กองทัพต้องอยู่ภายใต้รัฐบาลจากการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย ปิดประตูการปฏิวัติรัฐประหารที่ทำให้ประเทศถดถอยลงคลองมา 10 ปี จึงถูกมองว่ายากที่เก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะเป็นของพรรคก้าวไกล ยกเว้นพรรคก้าวไกลขึ้นแท่นเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล และนายพิธาจะได้เป็นนายกควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้เต็มเหนียวกันไปเลย ถ้าฝันของพิธาเป็นจริง จะมีการปฏิรูปกองทัพไทยครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 80 ปี เริ่มจากยกเลิกระบบเกณฑ์ทหารเปลี่ยนเป็นระบบสมัครใจ ปรับลดงบจัดซื้ออาวุธในกองทัพให้เหมาะสมกับความเป็นจริง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพกองทัพไทย ให้พร้อมรับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่แตกต่างจากเดิม เชื่อว่าถ้าพรรคก้าวไกลได้กำกับกระทรวงกลาโหม จะสั่งล้มโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำ3ลำ ที่กำหนดให้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลของเยอรมัน แต่กำลังจะแก้ไขสัญญาเปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์ดีเซลที่จีนผลิตเอง พรรคก้าวไกลจะประกาศลดขนาดกองทัพ และลดกำลังพลกองทัพ 30% ถึง 40% ภายใน 4 ปี จะทำให้กำลังพลประจำกองทัพซึ่งปัจจุบันมีมากกว่า 3.6 แสนนาย เหลือกำลังพลประจำการประมาณ 2.3 แสนนาย ช่วยประหยัดภาษีประชาชนไปได้อีก 50,000 ล้านบาทต่อปี ย้ำว่านโยบายปฏิรูปกองทัพจัดหนักของพรรคก้าวไกลยังมีนโยบายสำคัญเพิ่มอีก 2 ประเด็น ข้อที่ 1 จัดตั้งผู้ตรวจการกองทัพที่มาจากตัวแทนประชาชน เพื่อตรวจสอบควบคุมกองทัพไม่ให้ออกนอกลู่นอกทาง ข้อที่ 2 ขอคืนที่ดินกองทัพที่มากมายเหลือเฟือ เพื่อนำไปจัดสรรให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ในระยะยาว ขอคืนธุรกิจต่างๆที่เป็นแหล่งผลประโยชน์ของกองทัพกลับมาเป็นของรัฐบาล เพื่อนำไปบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนส่วนรวม นี่คือนโยบายปฏิรูปกองทัพของพรรคก้าวไกล ที่ไม่เคยมีพรรคไหนกล้าหาญชาญชัยที่จะดับเครื่องชนกองทัพแบบเต็มคาราเบล และนี่คือเหตุผล ที่พรรคก้าวไกลจะไม่มีโอกาสได้คุมกระทรวงกลาโหมอย่างที่ต้องการ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แหละเฮยขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ